ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอแม่ลาน้อย ได้มีการดำเนินการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอและทีมปฏิบัติการในระดับพื้นที่ทุกตำบล เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อนการดำเนินการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาที่เกี่ยวข้องอย่างบูรณาการและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน โดยหน่วยงานต่างๆที่ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่และภาคส่วนภาคีการพัฒนาต่างๆ อำเภอแม่ลาน้อยมีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือนในสามมิติคือ มิติด้านความเป็นอยู่ สองร้อยห้า ครัวเรือน มิติด้านการศึกษา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน และมิติด้านรายได้ เจ็ดสิบสอง ครัวเรือน โดยทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีบทบาทในการสนับสนุน ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปท และ ที พี แมป ในมิติด้านต่างๆ โดยนำกระบวนการจัดทำแผนชีวิตตามหลักสี่ทอมาใช้ในการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ โดยร่วมกับครัวเรือนเป้าหมายนำกระบวนการสี่ทอมาวิเคราะห์ปัจจัยสำคัญของครัวเรือน ต้นทุน และศักยภาพของครัวเรือน เพื่อนำไปสู่วิธีการแก้ไขปัญหา ทีมปฏิบัติการได้ลงพื้นที่พบปะครัวเรือน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครัวเรือน ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการของครัวเรือน และจำแนกครัวเรือน ส่งเสริมการเรียนรู้จัดทำแผนชีวิตตามหลักสี่ทอ แนะนำครัวเรือนจดบันทึกรายรับรายจ่ายของครัวเรือน โดยสนับสนุนแบบบัญชี เพื่อให้ครัวเรือนได้เข้าใจ และแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านมิติความเป็นอยู่ ครัวเรือนที่มีปัญหาด้านน้ำสะอาดสำหรับดื่มและบริโภค ไม่เพียงพอตลอดทั้งปี อย่างน้อยคนละ ห้า ลิตรต่อวัน และครัวเรือนมีน้ำใช้ไม่เพียงพอตลอดปี อย่างน้อยคนละ สี่สิบห้า ลิตรต่อวัน โดยบูรณาการร่วมกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปดูแล ให้คำแนะนำ และส่งเสริมการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน รวมถึงประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทีมปฏิบัติการแก้จน และประชาชนจิตอาสา ในการให้ความช่วยเหลือแก่ครัวเรือนที่มีความไม่มั่นคงในด้านที่อยู่อาศัย สภาพบ้านไม่มั่นคงถาวร มิติด้านการศึกษา คนอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ไม่สามารถอ่าน เขียน ภาษาไทย และคิดเลขอย่างง่ายได้ ได้บูรณาการประสานงานร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ละน้อย เข้าไปส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทย และการคิดเลขอย่างง่าย และมิติด้านรายได้ คนอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ไม่มีอาชีพและรายได้ คนอายุ หกสิบ ปี ไม่มีอาชีพและรายได้ และรายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือนต่อปี ต่ำกว่าเกณฑ์จปท.ได้ดำเนินการแก้ไขโดย ส่งเสริมการฝึกอบรมอาชีพ บูรณาการประสานงานให้หน่วยงานราชการต่างๆ เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอ ปศุสัตว์อำเภอ เป็นต้น ในการเข้าไปช่วยเหลือตามประเภทของครัวเรือน ปัจจุบัน อำเภอแม่ละน้อยได้มีการบันทึกกิจกรรมให้ความช่วยเหลือแก่ครัวเรือนตกเกณฑ์เป้าหมายแล้วทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบสี่ กิจกรรม และได้มีการลงพื้นที่ร่วมกับทีมปฏิบัติการ ติดตามให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาและขจัดความยากจนอย่างยั่งยืน